สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ บัวตองสายจ๊วดครับ วัน นี้ เรามา พามาชมบรรยากาศครับ ดอกหญ้าจะเดินไป อยู่ที่ช้างสยามหรือกระทิงลายครับจากช้างไทยทัพพยาครับ จะเดินไปครับ เพราะว่า จะเดิน โดย ควานช้างครับกับควานก็เป็น ผู้ คุมครับ ดูครับ บรรยากาศวันนี้ พามาชม ดอกหญ้ากำลังจะเดิน ไปอยู่ที่ กระทิงลายครับเพราะว่าไม่มี คนดูครับเราก็ต้องเอาไปไว้อยู่ที่ ช้างสยามหรือกระทิงลายครับ นี่ก็คือควานช้างกับ ควานก๊อตครับเป็นคนดูแลครับ ครับ เราจะ พา เกาะติดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เป็น ควานก๊อต กับควานช้างครับ เป็น กำลังพาดอกหญ้าเดินครับ กำลังเดินออกจาก ช้างไทยทัพยามุ่ง หน้าไป อยู่ที่ช้างสยามครับ ดูครับ ดูบรรยากาศ ริมทางของเราครับ วันนี้ เรามีภารกิจส่งน้องช้างไปอยู่ที่ ช้างสยาม หรือกระทิงลายครับ ครับ บรรยากาศ เรื่อยๆครับ ดูครับเส้นทางที่ดอกหญ้าเดิน ไปครับ เป็นระยะทางเกือบ 8-9 โลครับ ตรงนี้ก็ เราก็ได้ขี่รถเครื่อง ถ่ายครับ อาจจะมีเสียงดังขึ้นมานิดหน่อยครับ ดูครับ กำลังเดินมาเรื่อยๆครับ กำลังเดิน มาครับ ดูครับบรรยากาศ ที่ ช้างของเรามีควานช้างหลายคนครับร่วม มาส่ง ครับ มีควานช้างหลายคนนี่ก็เป็นควานนกกับ ควานโด่งครับกำลัง มาส่ง น้องช้างกลับครับ เพื่อไปอยู่ที่กระทิงลายครับ ครับ ดูบรรยากาศ เรื่อยๆครับ ครับก็มาเรื่อยๆครับน้องช้างของเราครับ กำลังเดิน เข้าสู่ ถนนใหญ่ครับ เดินเข้าสู่ถนนใหญ่ ช้างของเราก็กำลัง เดินทางมาครับ ดูครับ ก็เดินมาเรื่อยๆครับน้องช้างของเรา กำลังเริ่มเข้าสู่ถนนจะไปที่ ช้างสยามแล้วครับ มาขี่มา ควานช้างกับ ควานก๊อตเป็นคนควบคุมมาครับ มาได้ครับ ดูครับ ดูบรรยากาศ ช้างกำลังมาครับ ครับ เราก็ มาเรื่อยๆครับ ครับ ครับขนาดนี้น้องช้างกำลังเดิน ขึ้นมา อยู่ที่ เดินขึ้นมาภูเขาอยู่ที่สำนักสงฆ์เนินตะวันครับกำลังเดินขึ้นมาแล้วครับ ดูท่าทางคงไม่ตื่นรถเท่าไหร่ครับ น้องช้างเราก็กำลังเดินขึ้นมาครับ ย่ากำลังเดินขึ้นมา อาการไม่ตื่นรถเลยครับ คิดว่า เดินได้เรื่อยๆครับ ใช้เวลา เดินทาง อาจจะเป็นเกือบ2 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงกว่าๆระยะทางก็ เกือบเป็น10 กิโลครับ ครับ นี่ก็ คือควานช้างครับควานช้างขี่ช้างครับ ดูครับ นี่ก็คือควานลุงทรัพย์ครับ ควานก๊อตครับ นี่ครับก็ทีมงาน เราก็ ร่วมด้วย หลายคนครับที่มาส่ง ดอกหญ้า อยู่ที่ กระทิงลาย ให้ที่โทษครับให้ที่โทษครับเลย ครับ บรรยากาศ ทางของเรา ครับ ครับเราก็ เกาะติดน้องช้างไปเรื่อยๆครับ เราก็เกาะติด น้องช้างไปเรื่อยๆครับดูครับ บรรยากาศที่ถนนรถก็เยอะครับ รถเยอะครับ พวก เราก็ร่วมด้วยกันครับควานช้างหลายๆเชือกครับก็ร่วมด้วยมาส่งดอกหญ้าไปอยู่ที่ ช้างสยามครับไปอยู่ชั่วคราวครับ เดี๋ยวโควิดซาก็เราก็จะได้ กลับมา คืนครับ บรรยากาศ รถก็เยอะครับ เรามา ดูข้างหลังของ ดอกหญ้าครับ เราก็กำลังเดินได้1 กิโลแล้วครับนี่1 กิโลแล้ว10 กว่ากิโล10หน่อยๆเราก็ใช้เวลาเดินเกือบ2 ชั่วโมงครับชั่วโมงครึ่งครับ ดูครับ บรรยากาศของดอกหญ้า เดินเป็นช้างที่เดินไวครับ ช้างที่เดินไวมากครับ ดูครับ เราก็พา ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ ช้างของเราก็เดิน กลับ ครับดอกหญ้าก็ แวะ กินหญ้าครับ แวะกินหญ้าหน่อยหนึ่งครับ ก็เดินต่อครับ กินหญ้าข้างทางแล้วก็เดินต่อครับ บรรยากาศวันนี้อากาศเย็นสบายครับ ไม่ร้อนครับ ไม่ร้อนครับ น้องช้างเราก็เดิน ไปเรื่อยๆครับ ครับรถก็วิ่งเยอะครับ แต่ดอกหญ้า ไม่ตกใจครับ ไปได้ครับไม่ตกใจครับ เรามาถ่ายข้างหลังให้ ดูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอ ลาไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องของบัวตองสายจ๊วดด้วยครับเพื่อ เราได้ทำคลิปต่อไป ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ